สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง p mond นะครับผม แล้วก็อยู่กับหัวสิงโตที่ยังไม่ได้ลงสีหรือ ลายนะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะมาทำหูกันนะครับ หูสิงโตนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ ขยับมาใกล้ๆแล้วกัน ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานะครับทำ ห่วงตรงนี้ก่อนนะครับทำเป็นหัวอย่างนี้แล้วก็ดัดเกลียวลงมาอย่างนี้ให้มันยาวประมาณนี้นะครับ สัก นิ้วหนึ่งก็ได้ครับนิ้วเราเนี่ยนะครับนิ้วหนึ่งนะครับ ดัดลงมานะครับให้มันเป็นเกลียวลงมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำห่วงไว้ด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ ห่วงไว้แล้วครับ ให้เรานะครับ ทำห่วงด้านข้างอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นห่วงสองห่วงอย่างเงี้ย เห็นไหมครับจะมีห่วงทั้งหมด3จุดนะครับ ก็คือ อันที่หนึ่งนะครับคืออันนี้อันใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ข้างๆก็อีก2อันครับเป็น3อันนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ พอดัดห่วงอีก2อันได้แล้วอย่างนี้นะครับ ให้เรานะครับ ดัดให้มันเป็น โค้งนะครับ เป็นรูปหูสิงโตอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ดัดให้มันเป็นรูปโค้งอย่างนี้นะครับ โค้งให้มันเป็นหูสิงโตนะครับ แล้วก็ให้เราดัด ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เส้นโค้งของเรานะครับ แล้วก็ดัดโค้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ไอ้สี่เหลี่ยมนี้นะครับ ดัดให้มัน งอขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ ให้มันเป็น ลักษณะของหูสิงโตแบบนี้นะครับตามรูปนะครับ แล้วก็ ต่อไปครับเป็นเส้น พาดกลางอย่างนี้นะครับสองเส้นอย่างนี้นะครับพาดกัน ก็คือ ให้เรานะครับ ดัดลวดเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ดัดลวดเป็นอย่างนี้นะครับ ดัดให้มันเป็น รูปอย่างนี้ นะครับ มันตรงนี้มันจะพาดกันนะครับถ้าดัดเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะพาดกันพอดีนะครับ แล้วก็ ตัดให้มันยาวๆหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ มาติด ตรงหูสิงโตอย่างนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยให้เราติดตรง หูที่มัน กระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมมันจะติดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้เส้นที่มันไขว้กันนะครับ ก็มาติดด้านข้างของส่วนโค้งหูสิงโตนะครับ แล้วก็พันลวดเข้าด้วยกันนะครับ พอ ทำเสร็จแล้วครับมัดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แปะกระดาษนะครับ พอแปะกระดาษเสร็จก็จะออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ที่ผมแปะไปแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ของสิงโต นี่ครับ ออกมาเป็น แบบนี้นะครับ แล้วก็หัวของเราเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเราไปใส่กับ หัวสิงโตเนี่ยนะครับ จะเป็น ช่องที่ใส่หูนะครับคือช่องนี้แล้วก็จะมีห่วงตรงนี้นะครับ มองไม่มันเห็นนะ เห็นไหมครับมันจะมีห่วงตรงนี้นะครับ สองห่วงนะครับมันก็จะพอดีกับไอ้ห่วงตรงที่เราทำไว้สองอันตรงนี้นะครับข้างๆอ่ะ ถ้าเราใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย เอาด้านที่มัน เป็นเกลียวยาวๆอย่างเงี้ยครับสอดเข้าไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็หาลวดยาวๆมาล็อกไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับเห็นไหมมันจะมี ห่วงนี่ครับ จะมีห่วงอยู่นะครับ เนี่ยหนึ่งกับสองห่วงนี้ แล้วให้เรานะครับนำหูนะครับ หูสิงโตนะ ตัวที่เราแปะ ดัดเสร็จแล้วนะครับเสียบเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับมันก็จะมีห่วงเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เอาลวด เส้นหนึ่งนะครับ ให้ตัดให้มันพอดีนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป ตรงรูอย่างเงี้ยครับ เสียบเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมเอ่ยเสียบเข้ามา อย่างเงี้ยนะครับ มันอาจลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมถ่ายมือเดียว คัดก่อนไหม นะครับพอติดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้แล้วก็หัวเราก็จะกระพริบแล้วนะครับ นี่คือง่ายๆครับการใส่หูสิงโตนะครับ การทำหูนะครับแล้วก็เอาลวดเนี่ยคล้องเข้าไปในห่วงนะครับ เราทำไว้นะครับเห็นไหมครับ ห่วงคนเชือกแล้วก็ต้องผูกเส้น แล้วก็ผูกเชือกด้านในนะครับเพื่อกระตุกให้หูสิงโตมันขยับได้นะครับ ซึ่ง แต่ตอนต่อไปผมจะบอกกุญใจนะครับก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจเดี๋ยวผมบอกให้ใหม่ก็ได้นะครับคอมเมนต์มา บาย